สวัสดีครับผม เออคุณเต๋ วันนี้มีอะไรมันมันนำเสนอ เอ้าไอ้หน้าเฮีย หันมาดิ คืออะไรอ่ะ
เดินหงา
ฮะ มันคืออะไรอ่ะ สักสักเม็ดสักเม็ด
ยิงเลย
ดูดิ ดูดิ
ยิงเลยเลย
สักเม็ดสักเม็ด
อ่ะ
เออยิงเลย มึงไปใกล้ๆดูวะ
ปอ ปอกลัวอะไร
อะไรอ่ะ ใส่ลูกยังไอสัตว์ทะลึ่ง
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ไอชนวนเฉย ใส่ลูกดิ
ไปใกล้ๆดิวะ
ไอ้เหี้ยเสียงดัง กูไม่ค่อยถูกเสียงดังด้วย แค่นี้ไอ้เหี้ยคิดว่าดังเลยชิบหาย
โอ้ ไม่ เอาไปลงไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เขาตายเลยแรงปะ ยิงใหม่ดิ
เออ
ยิง
ยิงตรงนี้ข้างๆกัน
ยิงหันไปหามึงอะ
พ่อ
เอาดิ
ครับ
ไอเน็ตมันถึงได้ไงวะ เว้ยกระดังนี่วะ
โอ้โหไอ้เหี้ยทีก็ดังทีก็ไม่ดังไอ้สัตว์เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่ดังอ่ะ
ครับปืน
ไทยประดิษฐ์นะครับ
<laughs> จบแล้วครับผม